ย่าเขายังยังไม่ได้จับเลยเอาเอาเอาสามสองสามสามสามช้าุดไหเลยหนึกบอกไปด้วยหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนหนหน่่งหน่น่น่นหนห่ึนน เลนมันไม่หวเยวเดี๋ยวเดี๋ยวจมพร้อมกันนั่นระว่ังอะไรอันเดียยวกันพร้อมกันเลยหรออยมันลอยาียกันลยลอยทุกอันเลยค่ะหม่นไม่ใหมันอ่อีกสักหน่อยมาโดนช่วงยี่เป็งเนาะจะเห็นไหมลอยก็คงให้จะเขาไปล่อยม คายไเ็บมนม้งซ้อ่าบด้มึปืนเลยนะต้องปืนมันไม่หยุดมืนแตว่าเราซื้อแล้มันไม่ขึ้นลต้หลมันหยุดนั้นน่ะามามแต้องไหลเถอะมันาาเหมนน่ลอยได้กไกได้นลไปอะไรมาเพิ่งบินก็หลแล้วินไม่แล้วก็นตงการตลาดพ้อมมาถ่ายรูปภายในไ้ไหมได้ไหูนิดหนึ่ ไม่เห็นหน้ามังแงที่หน้าไปเย็นๆนะให้ตึเลยแล้วที่เข้ามาดูมาอนที่จะรู้ยุ่งยุ่งย้ายไม่เต็วนไเต็มนะให้เต็มก่อนไนะวให้เต็มก่อนนะลอยขึ้นบนลอยอยลยมันลอยแล้วนะอย่ปล่อยมันเดี๋ยวถ้ามาล่วงมาแล้วค่อยจะช่วยนะช่วยเอาเป็นไงกล้องนี้ให้ควันมันทะลักออกมาด้านล่างก่อนนะค่อยปล่อยแล้วคนนี้อยบางอย่าปล่อยแล้ว เต็มแล้วซีมันจะลอยแล้วนะครับเดี๋ยวพึ่เอาจนควันมันทะลักออกมาด้านล่างปังอ่ะอ้าวใครเคยปล่อยครั้งแรกในชีวิตบ้างนี่นู่นนู่่ะนี่แหละครับผมมาถามไก่

อธิษฐานให้ทุกโศกโลกภัยเราปล่อยตอนนี้นะครับปกติแล้วเราลานาจะปล่อยโคมเพื่อเป็นพุทธบูชาปล่อยเพ่ามปลาจาปล่อยเพื่อสื่อสารวัฒธรรม